สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปสอนการเปิดบัญชีและยืนยันตัวตนกับโบรกเกอร์ iq option บนมือถือนะคะ ขั้นแรกเพื่อนๆจะต้องทำการติดตั้งและดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน iq option ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดนะคะ ทางเราได้ทำการแนบลิงก์การดาวน์โหลด และติดตั้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไปก็จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดและติดตั้งให้เสร็จสรรพนะคะ เมื่อทำการดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำการเข้าแอปมานะคะ จะปรากฏหน้าต่างนี้นะคะ ให้คลิกไปที่คำว่าลงทะเบียน ช่องแรกให้ใส่อีเมลของเพื่อนๆลงไปนะคะ ช่อง 2 ตั้งค่ารหัสผ่านค่ะ โดยจะต้องประกอบไปด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข แล้วก็ตามด้วยอักขระนะคะ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้ว ให้คลิกไปที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆทำการกากบาททิ้งได้เลยค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆคลิกไปที่ขีด3ขีดตรงมุมซ้ายมือนะคะ จะปรากฏแถบด้านข้างขึ้นมา ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ตรงลูกศรตรงรูปคนตรงนี้นะคะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาหาคำว่าขั้นตอนการยืนยันค่ะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นคลิกที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ ช่องแรกใส่ชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ช่อง 2 ใส่นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ จากนั้นเลือกเพศค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วก็กดถัดไปค่ะ จากนั้นกรอกวันเกิดค่ะ ใส่เป็นปีคศนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กดถัดไปค่ะ เลือกประเทศที่ท่านอยู่ค่ะ หลังจากนั้นกดถัดไปค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ช่องแรกให้ใส่เป็นจังหวัดที่ท่านอยู่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ช่องถัดมาใส่รหัสไปรษณีย์ค่ะ ถัดมาให้ใส่ที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อกรอกครบแล้วให้คลิกไปที่คำว่าถัดไปค่ะ หน้านี้เขาจะถามว่าท่านเป็นคนอเมริกาหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ใช่ก็คลิกที่คำว่าไม่ใช่ได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นการยืนยันเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้เพื่อนๆกรอกเบอร์ลงไปนะคะ จากนั้นกดที่คำว่าถัดไป หลังจากนั้นจะได้รับข้อความให้ท่านนำรหัสที่ได้มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าถัดไป หรือท่านใดที่ไม่ต้องการยืนยันเบอร์โทรนะคะ ให้คลิกไปที่คำว่าข้ามที่มุมขวาบนได้เลยค่ะ ถัดมาเป็นการยืนยันอีเมลนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่คำว่าถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นระบบจะส่งจดหมายไปที่อีเมลของเพื่อนๆนะคะ ให้เพื่อนๆเปิดเมลนั้นนะคะ แล้วก็ทำการก๊อป ตรงนี้นะคะ แล้วก็นำรหัสนี้ไปใส่นะคะ หลังจากนั้นกดถัดไปเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฝากเงินก็สามารถคลิกตรงที่ฝากเงิน แล้วก็ทำการฝากเงินได้เลยค่ะ หรือท่านใดที่ต้องการฝึกซ้อมด้วยบัญชี demo ก่อนนะคะ ก็คลิกไปที่คำว่าซื้อขายเดี๋ยวนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ ให้เพื่อนๆออกจากแอปนี้ และไปเข้าที่ www.iqoption.com นะคะ
เดี๋ยวทางเราจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ
เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้คลิกไปที่ปุ่มตรงนี้ จากนั้นกรอกอีเมลและรหัสผ่าน และทำการคลิกไปที่เข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เมื่อมาสู่หน้านี้แล้วนะคะ ให้คลิกไปที่รูปคนค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้านี้นะคะ ให้คลิกไปที่คำว่ายืนยันบัญชีค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างนี้นะคะ หรือเพื่อนๆไม่ปรากฏหน้าต่างนี้ก็คลิกที่ปุ่มแดงๆตรงนี้นะคะ อันสุดท้ายค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะมาสู่หน้านี้นะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ และคลิกไปที่คำว่าอัปโหลดเอกสาร และให้เพื่อนๆทำการเลือกเอกสารที่เพื่อนๆจะทำการอัปโหลดนะคะ ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้เป็นบัตรประชาชนดีกว่านะคะ คลิกไปได้เลย เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกไปที่คำว่าเลือกไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการอัปโหลดรูปภาพ ด้านหน้าบัตรประชาชนและด้านหลังบัตรประชาชนนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากนั้นรอการอนุมัติประมาณ 3-7 วันนะคะ ต่อไปนะคะ จะรู้ได้ไงว่าอนุมัติแล้วนะคะ ให้เข้าไปที่แอปนะคะ แล้วก็ไปที่ขีด 3 ขีดตรงมุมซ้ายมือเช่นเคยค่ะ แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดผ่านแล้วตรงรูปคนตรงนี้จะขึ้นเป็นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าบัญชีของท่านได้ทำการอนุมัติและยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือท่านใดที่ยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปก็สามารถคลิกลิงก์จากใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ